จี้ The Magic Gem รุ่นเกราะเพชร รุ่นนี้ผลิตจาก Silver Sterling Silver เก้าสองห้า นะคะ ด้านหลังเปิดได้เพื่อใส่อัญมณีแท้เสริมดวงเฉพาะเจาะจงของแต่ละท่าน และรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวที่มีจี้พญานาค ออกแบบให้ใส่ในกรอบนี้ได้ พญานาค หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความยิ่งใหญ่ อำนาจบารมี และความมั่งคั่งอย่างไม่มีวันที่สิ้นสุด เมื่อเราออกแบบให้มีพญานาคและมีอัญมณีแท้อยู่คู่กัน ตัวจี้เป็นกระจกที่สามารถรับพลังทั้งแสงอาทิตย์ ดินน้ำลมไฟได้ ทำให้ได้รับพลังงานอย่างเต็มเปี่ยม เมื่อคุณใส่เป็นสร้อยติดตัวตลอดเวลา จะทำให้คุณมีโชคและมีพลังงานเหนี่ยวนำจากอัญมณีมาสู่ตัวคุณค่ะ